ทำไมอาชีพพยาบาลมีความต้องการสูง ข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกได้ประมาณการไว้ว่าภายในปี สองพันสามสิบ จะมีการขาดแคลนพยาบาลประมาณ สี่จุดห้า ล้านคน สาเหตุก็มาจากการเกษียณอายุของพยาบาลทำให้เกิดช่องว่างในจำนวนพยาบาลที่มีอยู่ การเพิ่มขึ้นของประชากรสูงอายุที่มีความต้องการการดูแลสุขภาพมากขึ้น การขาดแคลนการศึกษาและการฝึกอบรมในหลายประเทศ การย้ายถิ่นฐานของพยาบาลจากประเทศที่มีรายได้น้อย มักย้ายไปทำงานในประเทศที่มีรายได้สูงกว่า ทำให้เกิดการขาดแคลนพยาบาลในประเทศต้นทาง รวมถึงความเครียดและการหมดไฟในการทำงาน ก็ทำให้หลายคนตัดสินใจลาออกจากอาชีพนี้เช่นกัน น้องๆคนไหนที่มีใจรักการเป็นพยาบาล อยากมอบความหวังและเติมเต็มหัวใจด้วยความห่วงใยที่แท้จริง ร่วมสร้างความเปลี่ยนแปลงในทุกชีวิต ให้ทุกย่างก้าวของน้องๆ เปล่งประกายด้วยความภาคภูมิใจ มาสานต่อความฝันให้เป็นจริงได้ที่ มหาวิทยาลัย Nation หนึ่งในสาม มหาวิทยาลัยเอกชนในภาคเหนือ บัณฑิตทุกรุ่นมีงานทำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
สมัครเรียนหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ แอท เอ็น ที ยู สองศูนย์สองห้า นะคะ
อาจารย์พี่แพทกับอาจารย์พี่อิ่มรออยู่ค่ะ